แคนเบเดียพี่เบลหน่อยสิ
ជំរាបសួរ
จงเรียบซัวแปลว่า
เรียพี่ ขอบคุณครับ
จงเรียบซัวขอบคุณค่ะ
Yeah ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะได้เหมือนกันไหมจงเรียบซัวจงเรียบซัวเหรอจงเรียบซัว
ได้ครับ
สวัสดีนะคะขัอบคุณนะคะ
สวยมากคร บ ชอบใช่จังเลยก่อน
love you
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะ
ครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะติดตามอยู่นะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะ <laughs> ระหว่างรอคุณกัสนะคะ ตอนนี้ก็ไลฟ์สดรอไปก่อน สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดี หนึ่งพันสองร้อย คน
มีใคร
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบลค่ะ
โอ้พี่เบลเหรอโอ้
ถ่ายรูปหน่อยหน่อย
<laughs> ได้ค่ะ
หน่อยหน่อย
ได้ค่ะ
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ เออ ครับ
ขอบคุณนะคะ
อ่า
ถ้ามาช้ากว่านี้นะ
เราเดินประตูไหนวะเมื่อกี้
รูปตายแน่ เมื่อกี้คือเราอะลงมา
เราชั้นสี่
ใช่
เชื่อมนี่ไงเชื่อม แต่มันมีเออเชื่อมทุก มันมีเชื่อมตรงไหนไม่รู้ ไม่แต่นี้
สวัสดีทุกคนนะคะไลฟ์สดรอไลฟ์สดไลฟ์สดรอแม่ โอ้ ไอ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ I I have not a product อะ I have not a product สวัสดีค่ะสวยมากขอบคุณค่ะ
สวยมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยหนูดูพี่ตั้งแต่เล่นเอ้ยหนูดูหนูตั้งแต่เล่นหนังสั้นเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเอาอีกลูก ทำได้ปะพี่ทำให้พี่เขารีบหรือเปล่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ โอ้ให้ตายแล้วปากหวานมากพี่ก็ทำรู้ตัวไหมว่าสวยมาก ก็พอรู้อยู่นิดนึงค่ะ สวยอยู่นิดนึง บอกแม่กัดไว้ว่าไม่เกินเก้าโมงนี่เก้าโมงสี่สิบแล้วนี่รีบอยู่ไหมนี่
ได้เราก็พอดีทาง
พัดทันเหรอ
ไปถึงนั้น มันมีอันเดียวเพราะว่ามันเชื่อม
ขอบคุณค่ะ
หรือมันมีอันโน้น
อยู่สนามบินครับ
เหมือนเราจะเดินอันของน้ำมันเดียว จริง ไม่เราเดิน
แล้วทำไง
เราเดิน
เราแค่เดินย้อน
โอ้ยจริงอันโน้นเลยอ่ะ มึงยอดเยอะมากอุ้ย ยอดไม่ได้ไม่ต้องเชื่อมมันไม่เชื่อม
ใช่เหรอแม่เหรอ
เชื่อมมาเชื่อม ใช่บ้านเราเดินจากอันนั้นปะ ใช่
ใช่
ประตูไป
ใช่ ใช่
ไม่งั้นเราก็เดินแบบร้อนใช่ไหมเดินแบบ
ใช่ใช่
อ่ารีบเดิน
เพราะเมื่อกี้เราเดินมาทางนี้ฮะ
เอาแมสมาปะ เอาแมสมา
อยู่สนามบินครับ โอ้โหทุกคนดูกระปี้กระเป๋าเอาการกดตะกร้ามากดีใจจังเลย ดีใจมากค่ะ
กลัวไม่ได้เป็นนางเอก กลัวจะไม่
กลัวไม่ได้เป็นนางเอก กลัวไม่ได้ทำให้ลูกเป็นนางเอกขอบคุณทุกคนมากเลย ไม่คิดว่าจะน่ารักขนาดนี้ กลับมาอีกแล้ว <laughs> เจอกันนะคะ อะไรนะจะมาเรียบซวบ <laughs> เมื่อกี้น้องเขาสอน
อ๋อภาษาเหรอ
ภาษาแคนเบเดีย
อ๋อเขาเป็นคนแบบ
บ๊ายบายนะคะ Have a nice day นะตั้งใจทำงานนะ
อ้าวแล้วนี่รู้ได้ด้วย
สวัสดีค่ะได้ครับ
คุณจีทาให้หน่อย
รูปเดียวพ่วง
สวัสดี สองพัน คนนะคะ มาเช็คบินอะไรเอ่ยเขาโพสต์กันเปล่าเปล่าเปล่า
ไปได้ปะวะ
อ๋อลูกหมายถึงงานวันที่ยี่สิบแปด ที่ คือคืออย่างนี้คืออย่างนี้
มันไปไม่ได้
มันเป็นมันเป็นในเรื่องของ mistake ทุกคน แม่แม่มันไปไง
เออลงก็ได้
ลูกหมายถึงอะหมายถึงงานวันที่ยี่สิบแปดเดือนนี้นะ วันที่สิบสามคืองานอะไร ลูกหลงลูกหลงนะนี่ คือลูกหมายถึงวันที่ยี่สิบแปดทุกคนยี่สิบแปดเดือนห้า ที่ลูกได้ไปออกงานน่ะ เห็นแม่วีเจโพสต์ลงไง อ๋อจะจริง วันที่ยี่สิบแปดเดือนห้าไงที่ลูกไปออกงานน่ะ แคสอะ งานแคสน่ะ เชื่อเรานี่พูดเรื่องจริง เลยอ๋อ เนี่ย You don't believe me อ่ะ And you don't trust me อ่ะ I say from my heart นะ <laughs> And I say true.
อ๋อจ้า โอเค up to you เลย you don't believe me and up to you นะคะ ใช่ไหมแม่กัด
ใช่ แต่อุ๊ยฟิลเตอร์ค่ะฟิลเตอร์ฮัลโหล
ใครใส่ฟิลเตอร์ไม่มีค่ะ พูดดีๆ
มึงดูกูก่อน
<laughs>
เป็นในนี่เลยอ่ะแป๊บนึงนะเขาเรียกว่าอ่าคอสเพลย์
ใคร
เนี่ยหัวเขียวเลยอะ
แม่ออก
อะไรดีอะทีนี้
<laughs> สวัสดีนะคะ อยู่กับ คุณกัส
วันนี้มาเป็นคนขับรถให้ชี เพราะว่ารถประจำรถประจำตำแหน่งชีไม่ว่าง
ชีเป็นทุก ชีเป็นทุกอย่าง
ชีก็เลยนั่งรถไม่ประจำตำแหน่งไปก่อน
<laughs> ชีขึ้นมาโคะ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 โซะโซะโซะหน้าให้ แล้วชีก็ทำผมให้ด้วย แล้วชีก็แต่งตัวให้ด้วยเหมือนส่งลูกไปโรงเรียน พี่โยกไปไหน อยู่สนามบิน